อันความเมตตาปราณีจะมีบังใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนหยาดฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของนักเรียนโรงเรียนภูผาม่านอีกสักครั้งครับ พ่อไม่เคยสอนให้เรารักท่าน พ่อไม่เคยบอกสักนิดให้เรารักท่านแต่องค์พ่อหลวงสอนให้พวกเรารักกัน ขอส่งมอบผลงานเพลงนี้ เพื่อเป็นการถวายแด่พระมหากรุณาธิคุณอันล้นเกล้าล้นกระหม่อม ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยากให้ลูกทั่วไทยได้อยู่ดีกินดี
และในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปี ของชาวอำเภอภูผาม่าน ขอถวายความจงรักภักดี นะครับแด่องค์พ่อหลวงของเรา ผู้ทรงเป็นร่มโพร่มไทร ให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมา
อยู่อย่างเพียงพออยู่อย่างพอดี ข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้า ขออัญชุลี เทพแห่งความเมตตา กรุณาปราณี หนึ่งเดียวองค์นี้คือพ่อของไทย
นะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ นะครับ สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผ่านมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะครับของชาวอำเภอภูผาม่านสองทศวรรษนะครับแห่งความทรงจำนะฮะก็ผ่านมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีดังนั้นก็ส่งต่อด้วยบทเพลงอันไพเราะและก็การแสดงนะครับที่เป็นลูกๆหลานๆของเรานะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับนะครับก็นะฮะตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ท่านนายอำเภอสงครามสุขสะอาดนะครับจนถึงท่านนายอำเภอคนปัจจุบันครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ท่านสุภาวดี ศรีสุขวัฒน์รวมระยะเวลาตั้งแต่ตั้งเป็นอำเภอ
ครับ
จาก สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วันนี้นะคะปีนี้ครบรอบ
ครับ
ยี่สิบ ปีภูผาม่าน
ครับและนอกจากนี้นะครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายอำเภอของเราอีกสักครั้งครับ นะครับนายอำเภอหญิงคนแรกของชาวอำเภอภูผาม่าน
คนสวยคนเก่งแล้วก็มีอัธยาศัยไมตรีสุดยอดเลยค่ะช่วงนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมบันทึกภาพกับลูกหลาน
ครับ ครับ ใช่นะครับ
ตอนนี้ท่านผู้ในการ
ครับ
ได้มาร่วม
<laughs> ครับ
เป็นสักขีพยานอยากจะให้ท่านได้กล่าวความรู้สึกวันนี้กับลูกหลานภูผาม่านไม่ได้บอกแต่ว่าขอนะคะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็นับว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่ลูกหลานชาวภูผาม่านได้มีเวทีได้แสดงให้เขาได้แสดงออก แล้วก็เป็นการเทิดทูน องค์พระมหากษัตริย์แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็มีสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเพราะฉะนั้นประเพณีดีงามนี้ขอให้ลูกหลานทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีนี้แล้วก็ที่ไม่มาที่ไม่ได้มาร่วมงานกับเราในวันนี้ก็ขอให้จงมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้หลักผู้ใหญ่แล้วบุญกุศลนั้นความดีนั้นจะสนองตอบลูกๆทุกคนให้ประสบผลสำเร็จขอบคุณคุณครูบุญจันทร์ขอบคุณทรงฤทธิ์ที่ได้ให้ความบันเทิงนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ
ค่ะ